สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีวัตถุมงคลนะครับนะของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับนะรุ่นเศรษฐีชินบัญชรนะครับ วันนี้นะครับนะถ้าพี่น้องสนใจนะฮะอยากเช่าบูชาวัตถุมงคลยังไง ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนะเพื่อได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าสนใจนะครับเช่าบูชานะฮะสามารถติดต่อได้ ID Line และเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้นะครับนะจะเป็นหมายเลขเดียวกันเลยกันนะครับพี่ๆนะ สำหรับวันนี้นะฮะผมมีมาให้นะครับนะ5ชุดนะครับสำหรับรุ่นนะครับเศรษฐีชินบัญชรนะครับจะเป็นพระสมเด็จนะครับแล้วมาพร้อมกับเบี้ยแก้นะครับนะพระสมเด็จโรยตะไบ ทองนะครับนะผงพลายกุมารนะครับมาให้พร้อมเบี้ยแก้ครับรุ่นนี้จะพุทธาภิเษก2วาระนะครับนะวาระแรกนะครับที่วัดระฆังโฆสิตารามนะครับนี่ฮะและวาระที่2นะครับที่ณอุโบสถวัดละหารไร่ที่จังหวัดระยองนะครับนะผมบอกเลยว่าชุดนี้นะเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับนะยอดนิยมนะครับแต่สมัยก่อนเลยพี่นะครับรุ่นนี้นะฮะเมื่อ10 ปีที่แล้วได้นะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับยอดนิยมครับวันนี้น้องจัดมาได้5ชุดนะครับนะน้องจัดมาได้5ชุดนะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนี่ฮะรุ่นนี้นะครับนี่ฮะจัดสร้างโดยมูลนิธินะครับพุทธคยานะครับบอกเลยนะครับวันนี้น้องมาแบ่งปันพี่ๆนะครับเพียงแค่ชุดละนะครับชุดละ350 บาทเท่านั้นครับชุดละ350 บาทเท่านั้นบอกเลยว่าห้ามพลาดพี่นะนี่งานมีงานพระสมเด็จเลี่ยมกรอบมาให้แล้วด้วยแล้วก็มีเป็นเบี้ยแก้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับรุ่น ชินบัญชรนะครับชินบัญชรนะครับก็มีมาแบ่งปันพี่น้อง5ชุดนะครับแต่ผมให้ดูทีละชุดนะนี่ชุดแรกนะครับชุดแรกนะนี่ฮะลองดูนั้นอาจจะเห็นตรงนี้ผมไม่สามารถแกะได้เอาไปอย่างนี้เลยเนาะนี่ฮะรายการที่1นะครับ นะฮะนี่ชุดที่2นะครับนะชุดที่2นะครับทุกชุดจะเหมือนกันหมดพี่ชายนะฮะทุกชุดจะเหมือนกันหมดเนาะแต่อยู่ที่นะครับจัดไปพี่นะครับนี่ให้ดูให้ครบว่านี่ฮะสวยๆงามอย่างนี้นะ นี่ฮะชุดที่4นะครับ นี่ฮะ ซีลกล่องใหม่หมดเลยพี่นะฮะกล่องใหม่หมดเลยนะครับนะสวยๆนะครับมีภาพพุทธาภิเษกด้านหลังให้พร้อมพี่นะครับมีมูลนิธินะครับในการจัดสร้างนะครับนี่ฮะ สวยงามนะครับสวยงามนะครับมีมาให้ แบ่งปันพี่ๆเพียง5ชุดนะสำหรับ EP เย็นนี้นะฮะมาเบาๆนะครับนี่ฮะ นี่ฮะพุทธคุณนะครับสำหรับเบี้ยแก้พี่นะครับก็จะช่วยในเรื่อง นะแก้เหตุร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีนะครับป้องนะฮะป้องกันคุณไสย นะครับนะเป็นมงคลให้คุณแก่ผู้บูชานะครับ แล้วก็จะให้เรื่องในทางที่ดีก็มีเป็นเรื่องโชคลาภนะครับ เรียกทรัพย์เรียกเงินทองนะครับ มหานิยมนะครับเมตตาค้าขายนะครับค้าขายดีมีกำไรนะครับ แล้วก็เรื่องการเดินทางเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ แล้วก็มหาอุดนะครับนะบอกเลยในเรื่องพุทธคุณของเบี้ยแก้นะครับ ไม่ต้องพูดถึงพี่นะครับ ถือว่าดีมากๆพี่นะฮะสำหรับชุดนี้นะชุดละ 350 บาทเท่านั้นครับพี่นะฮะจัดส่งฟรีนะครับนะมีเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมครับนะ ลองเลือกดูพี่นะฮะชอบถูกใจเนาะก็ปิดเข้าไม่ได้พี่นะครับนี่ฮะ นี่อาจารย์ชินพรนะครับศิษย์เอกหลวงปู่ทิมนะครับ ผู้สร้างตำนานพระกิ่งนะครับ มอบสุดยอดมวลสารนะมาให้นะครับสำหรับมาทำรุ่นนี้นะครับนะบอกเลยว่านี่ครับเป็น นะฮะห้ามพลาดพี่นะครับ เพราะมีมาให้5ชุดนะพี่ชุดละ350 บาทเท่านั้นนะฮะฝากญาติพี่น้องฝากญาติผู้ใหญ่ได้นะครับ เป็นของขวัญวันเกิดของขวัญนะฮะสงกรานต์นี้นะครับ ก็นะเก็บไว้ได้นะครับพี่นะฮะบอกเลยก็นะสวยพี่นะครับ เพียงแค่กล่องก็สวยแล้วนะพี่นะดูนะ นี่ฮะวัดโคสิตารามนะครับวรวิหารนะครับคณะเกล้านี่ครับ นี่ฮะหลวงปู่ทิมนะฮะอิสระโกนะครับ วัดละหารไร่นะครับนี่ฮะ นะครับ วันนี้ก็มีแบ่ง5ชุดนะครับยังก็ฝากพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ